สวัสดีคุณผู้ชมทุกท่านนะครับ คลิปนี้ก็เอาเหรียญหลวงพ่อเดิมนะครับ2482ครับ ที่เซียนเขาไม่เล่นกันมาให้ชมนะครับ นี่ครับ ถือว่า สวยนะครับ ดู หูเหรียญนะครับ ดู รอยเจาะครับ นี่ครับ ผิวขอบ ผมก็ ไม่รู้เหมือนกันนะครับว่า เหรียญรุ่นนี้เขาสร้างมาพ.ศ.ไหนครับ ส่วนมากก็ ไม่ค่อยรู้กันนะครับ แต่ ผมก็ชอบนะครับ ผมมองดูแล้วผมคิดว่าเหรียญนี้แท้นะครับ แต่ไม่รู้ว่า เขาสร้างกันปีไหนครับ อีกอย่างผมอยากจะบอกคุณผู้ชมว่า เหรียญรุ่นนี้ผมเห็นมาตั้งแต่ ผมน่าจะอายุประมาณ 7-8 ขวบนะครับ เพราะว่าตอนผมเด็กๆ ผมเจอเหรียญรุ่นนี้นะครับ ของหลวงพ่อเดิมนี่ครับ แล้วก็มีเหรียญหลวงพ่อขอม แล้วก็ หลวงพ่อผางครับ ในวัยเด็กครับ ผมก็ พ่อผมเขาก็จะเอาพระเอาอะไรใส่พวกกล่องไม้กล่อง ที่ เขามีพระมีเครื่องรางอะไรใส่ไว้นะครับ ผมเป็นเด็กผมก็ไปค้นดูก็เห็นนี่ครับ ที่มีเหรียญของหลวงพ่อเดิมรุ่นนี้นะครับ แล้วก็หลวงพ่อผางหลวงพ่อขอม ผมก็ วัยเด็กเนาะก็สนนะครับ ก็ เอาพระนี่ครับ เอาดินเหนียวมาแล้วก็ กดลงไปครับ ที่ว่าแล้วก็เอาถุงพลาสติกพันไม้ จุดไฟแล้วก็ให้ พอมันไหม้ก็เอามาหยดให้เป็นพิมพ์แกะออกมาครับผมก็เล่นแบบนั้นครับ ที่เอามาลงนี่ผมอยากจะบอกว่าเหรียญรุ่นนี้นะครับ ผมเห็นมาตั้ง ผม ก่อนอื่นผมขอบอกว่าผมเกิด 2514 นะครับ แล้วตอนผมอายุ 7-8 ขวบ มันก็น่าจะประมาณ พ.ศ. 20 ต้นๆนะครับ 2520 ต้นๆนะครับ แต่ผมเห็นเหรียญรุ่นนี้แล้วนะครับ ก็อยากให้ ทุกท่านเข้าใจว่า เหรียญรุ่นนี้มีมานานนะครับ แต่อาจจะไม่ถึง 2482 นะครับ แต่ผมเห็น ก็นั่นครับ 7-8 ขวบ ก็ประมาณพ.ศ. 2520 ต้นๆครับ เหรียญนี้ดูด้านหน้าผมก็คิดว่า ก็น่าจะแท้นะครับ แต่ ด้านหลังผมก็ ไม่ดูขอบนะครับ ขอบเหรียญ ผมก็ไม่เข้าใจการ ดูเหรียญดูอะไรนะครับผมที่เอามาให้ชม ก็ให้เพื่อการศึกษาแล้วอยากได้ความรู้จากคุณผู้ชมช่วยแนะนำครับ แต่ ด้านหลังครับ ผมก็สงสัยเหรียญนี้ถ้าว่า เหมือนว่าจะแท้ หรือไม่แท้ดู เจาะก็เจาะทีเดียวนะครับมีรอยเจาะปิ้นนั่นมาครับ ดูหูเหรียญแต่ผมก็ มางงอีตรง ไม่แน่ใจว่าเหรียญแท้ ตรงนี้ครับที่ขอบนี่เห็นไหมครับขอบด้านนี้ครับ ที่ไล่มาทำไม เหมือนปั๊มแบบ ทำไมเป็นเหลือรอยแบบ เยอะนะครับเป็นรอยขอบมาแบบนี้ครับผมก็เลยไม่แน่ใจว่า แท้หรือเปล่านะครับแต่ดูด้านหน้าดูหูเหรียญ ดูนะผมก็เหมือนจะแท้นะครับ แท้ไม่แท้ผมก็ไม่รู้ครับแต่ผมก็เก็บไว้ครับ นี่ครับ ดูตรง หูเหรียญตรงนี้ครับ เหมือนจะมีรอย ขอโทษครับมัน นี่ครับ รอย ที่ว่าตัดครับ นี่หูเหรียญ ก็ช่วยกันดูนะครับว่า เหรียญรุ่นนี้เป็น แท้หรือเปล่าครับนี่ดูทำรอยปั๊ม ที่เขากดลงมาขอบมันจะเหลือเยอะตรงนี้ครับแต่ ด้านนี้มันจะตัดนั้นอยู่ผมก็เลย ค่อนข้างสับสนนะครับว่า มันแท้หรือเปล่าครับ ครับสำหรับคลิปนี้ก็เอามาให้ชมกันเพียงเท่านี้นะครับสวัสดีครับ